แม่หนูไปแล้วนะ
อืม
แล้วก็ขามาบอกว่าหนูกลับมาแล้วนะ
หนูกลับมาแล้วหนูจะไปวันนี้วันศุกร์หนูจะกลับ
เขาไปไหนคะ เขาบอกคุณแม่ไหม
อุ้ยเขาว่าเขาจะไปนู่นที่สัญจรนู่นอะไรไม่รู้ของเขา
สัญจรกำแพงเพชร
เออ
เขาไปตามเลขให้
เขาไปเขาเขาไปดูว่ามันตัวไหน
กุมารทองเขาอยากรู้
เขาอยากรู้
เขาอยาก
อืมเขาอยากเห็น
ไปตามตัวเลขมาให้
ตัวเลขมาให้เขาว่าเดี๋ยวหนูจะไปเองแม่
งวดที่แล้วที่หนูมาติดตามนี่เขาไปถึงคำชะโนด
คำชะโนด
งวดนี้ไปสัญจรกำแพงเพชรเลย
ไปสังนู่นแหละ ถึง
เขาไปวันไหนคะ
ไปวันพฤหัส
แล้วเขาจะกลับมาวันที่
วันกลับมาวันศุกร์
วันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์
กลับมาแล้ว
ได้มาแล้วด้วย
ได้มาแล้วด้วย
อ๋อ
อืมคือ สามตัว
งวดที่แล้วที่ได้จาก คำชะโนดเข้าอยู่นะ
เข้า
แปดเจ็ดนะ
ไป เข้าหมด
หนึ่งสี่งวดที่แล้ว มันมาหนึ่งสี่ห้า
งวดก่อนก็ให้แปดเจ็ด
งวดก่อนให้แปดเจ็ด
งด
ค่ะ
งดงดงด
งวดที่แล้วให้
งวดก่อนแปดเจ็ดคนเดียวตัวเดียว งวดงวดนี้ก็หนึ่งสี่แต่มาหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ อืม
เขาให้หนึ่งสี่
อืม
มันออกหนึ่ง
หนึ่งสี่
งวดก่อน
สี่ห้า
ห้า
งวดก่อนแปดเจ็ดคนเดียวตัวเดียว
ค่ะ อือหือ
แต่งวดนี้เขาให้
อืม
ศูนย์เก้าสอง
ค่ะ
อืม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง แล้วก็ตัด ตัดไปตัดมา
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าสอง
เก้าสอง
และศูนย์สอง
แล้วก็หกหกสองด้วย
สองตัวก็ให้มาหกสอง
หกเก้าสองกับหกสองมันเก้ากับหกตัวเดียวกันเลย
หกสองด้วย อืม เออตัวเดียวกัน
ศูนย์เก้าสอง
อืม
ศูนย์หกสอง
ถ้าเอาศูนย์เก้าก็เอาหกศูนย์เอาศูนย์หกด้วย
อืมนั่นแหละ
อืม
ถ้าเอาศูนย์เก้าเอาศูนย์หกด้วย
มันคือมันกลับ กลับกันไงเก้ากับหก
อ่ะเดี๋ยวแอดจะเรียงให้ใหม่นะคะศูนย์เก้าสองกุมารทองเขาได้มาบอกคุณยายเขาบอกว่าเขาไป
อืม
สัญจรที่กำแพงเพชรนะคะเขาไปตามเลขมาให้ศูนย์เก้าสอง
จ้ะ
ศูนย์หกสองนะคะอย่าลืมแล้วก็สองตัวก็จะเป็นศูนย์เก้า ศูนย์สอง
แล้วก็ศูนย์หก
ศูนย์หก
อืม
เก้าสองด้วย
เก้าสองด้วย
ค่ะก็ติดตามให้นะคะสำหรับกุมารทองนะคะองค์นี้นะคะก็มาบอกเลขคุณยายทุกงวด
ทุกงวด
ส่วนมากเขาจะชอบกินอะไรคะ
น้ำแดงขนม
น้ำแดงขนม
อืม
อืมตอนนี้เขาอยู่กับคุณยายไหมคะ
ฮะ
ก็อยู่กับคุณยายไหม
อยู่กับคุณยายแหละอยู่ข้างบน
เดี๋ยวนี้
อืม
ตอนนี้อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
อืม
เวลาเวลาเขาอยู่ ในบ้านมัน มันถ้าเขาไปมันเงียบ มันไม่เหมือนมีคนอยู่เลย ในห้องพระนะมันเงียบ เวลาเขาไปเอาหวยอะ
ค่ะ
แล้วกลับเวลาเขากลับมามันเหมือนเหมือนมันมีคนอยู่ในบ้านไง
อืม
อืม ถ้าเวลาเขาจะไป เขาไปเอาหวยเอาไปอะไรแบบนี้ยายว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบ <laughs> ไม่มีได้ยินเสียงอะไรเลย เวลาเขาอยู่เนี่ย มันไม่เงียบ
ค่ะ
อืม
กุมารทองเขาจะตามเลขให้คุณยายทุกงวด
ทุกงวด
ค่ะ
เข้าบ้างหลุดบ้าง
เซนส์ของคุณยายกับกุมารทอง คุณยายว่าที่ผ่านมากุมารทองเขาให้ สำหรับงวดนี้นะคะ ที่แอดอยากรู้ก็คือว่า คุณยาย มีเซนส์ว่าตัวไหน
อืม
สำหรับงวดนี้ค่ะ
งวดนี้
ที่กุมารทองให้ คุณยายชอบตัวไหน
เก้าสอง
เก้าสอง
ถ้าถ้าซื้อลงก็เก้าหนึ่งด้วยนะ อืม
ค่ะ
เออ ถ้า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 ลงก็เก้าหนึ่งด้วย
เก้าสอง
อืมเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เออ
อือฮึ เขาก็ตามมาเนาะ
จ้ะ
ก็ เป็นเลขที่ ตัวนี้เขามองอยู่ที่ว่าเลขเก้า
อืม
เขาก็ได้เก้ามาด้วย
เข้ามาด้วย
ค่ะ อ่ะ สำหรับงวดนี้ กุมารทองนะคะ มาบอกคุณยาย ที่แอดลงให้แล้วนะคะ ที่ เอ่อ เขาไปตามมา จาก จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ ไม่ถึงด้วยนะคะ
จ้ะ อืม
เอานะคะ ได้เลขแล้วนะ ติดตามคนมีฝัน ติดตาม กุมารทองของคุณยายบุญด้วยนะ หนึ่งธันวาคมหกแปดนี้ ติดตามให้แล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณคุณยายค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้ะ